ต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Two sis to React ค่ะ
อ้าววันนี้มาเป็น EP ที่2แล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามา react วงอะไรเอ่ย
SEVENTEEN นะคะ กับเพลง Ready to Love ค่ะ
ต้องถามก่อนว่ารู้จัก SEVENTEEN ไหมรู้จักวง SEVENTEEN อะไรอย่างนี้ไหม
เราติดตามเขาพอสมควรแต่ว่าก็ยังจำชื่อ member ไม่ครบ เพราะว่าก็ 13 คนนะคะ
อ๋อมี13คนแต่ชื่อวง SEVENTEEN ไม่ได้มี17คน
ใช่ค่ะ แต่จำไม่ได้นะคะ ความหมายคืออะไรแต่ว่า 13 คนค่ะ มี 13 คน
อ๋อโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้จักเลยแต่ว่ารู้จักแค่ว่ามันมีวงชื่อ SEVENTEEN เป็นวงของเกาหลีแล้วก็ค่ายของอะไรนะค่าย
Playlist ค่ะ
อ๋อค่าย Playlist โอเคแล้วก็รู้จักเพลงเพลงเหมือนคำที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ชื่อเพลง Left and Right อ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อเพลงนี้รู้สึกว่าเพลงเนี้ยติดหูมากแล้วแบบ
ติดหู
performance ของน้องๆอะดีมาก อ่ะทีนี้เรามาลองดูเพลงนี้กันว่าจะเป็นยังไงกับเพลงที่มีชื่อว่า Ready to Love โอเคไปดูกันเลยค่ะ
เอาข้างไหนข้างซ้าย
เอา อ่ะโอเคพร้อมนะไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
อ๋อเป็นเพลงช้า อืม อะไรอ่ะใครเป็นนางเอก MV อ่ะอิจฉาเขินมาก
โอ้ยออนอูน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะคนนี้รู้จักใช่ไหม
รู้จัก อันนี้มินกิวค่ะ
เป็นแค่เพื่อนอะไม่พอสำหรับฉันประมาณนี้ป่ะ โอ้ยคนนี้หล่อนะเหมือนซินยอนเลย
ชื่อโฮชิค่ะ
อ่า
เป็น main dance อันนี้ดีเคค่ะจำได้ละ
ดีมากโอ้ย ดีไม่ไหวแล้วดีอ่ะ
ก็คือตอนแรกเราคิดว่าเป็นเพลงช้านะคะแต่พอมาฟังจริงๆไม่ได้ช้านะคะ
ไม่ได้ช้ามากเนาะ ดีเลย
อันนี้จุนค่ะ
โอ้ยวงนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เวอร์นอนค่ะ
อืม อืม
อันนี้ดีโน่ค่ะ
อืม
อันนี้ดีเอค่ะ พี่แปด
แมนจำแมนเวอร์ หวานมาก MV หวานไม่ไหว
แต่เพลงดีนะคะเนี่ยชอบท่อนฮุกมากเลยอะค่ะท่อนฮุกดีดดี
อืมเราว่าเพลงมันฟังง่ายนะเพลงฟังง่ายแบบเหมาะกับการที่แบบฟังได้หลายๆ
หลายๆมูด
แบบหลายๆ mood เออ เพลงฟังง่ายเพลงฟังง่ายมาก
แล้วก็คือแบบคนนอกด้อมฟังอ่ะก็คือฟังได้
เออเออ
ไม่ได้เจาะจงเฉพาะแบบ
อืมอืม
ชอบไฮไลท์อ่ะ น่าจะซึงควานนะคะถ้าจะไม่ผิดเป็น main vocal
คนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เออฝน
โอ้ยเต้นดีมาก
วงนี้ขึ้นชื่อเรื่องการเต้นอยู่แล้วค่ะ
เต้นดีไม่ไหว อ๋อเหรอ
ไม่ต้องห่วงเลยใช่ คนตัวเล็กที่สุดน่าจะชื่ออูจีนะคะตัวเล็กมาก
อืม เฮ้ยเธอทำให้ฉันมีจุดหมายปะ
อืม
ชอบ MV มากเลยมันหวานมาก
MV ดีพอสมควรเลยค่ะคือแบบสี
อืม
MV สวยแบบสีมันจะไม่ได้แรงมากเป็นสีแบบเบาๆหวานๆ
อืม อืม อืม
สีสบายตา
อืม
แล้วทุกคนก็คือหล่อหล่ออีกแล้วแล้วก็การแต่งตัวคือดี
อ่า
ดีเลย
โดยโดยส่วนตัวแบบชอบไหม
ชอบ
ยังไงบ้าง
อันนี้ชอบเลยอันนี้ เข้า list เพลงเลยฟังทุกวันตอนทำงานเลย
เข้า
ฟังระหว่างเรียนเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อันนี้ชอบจริงๆแบบ
อ่า
มันฟังได้ตลอดเวลาค่ะ
เออคือมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายไม่ได้เป็นเพลงที่แบบบางเพลงหรือบางค่ายเพลงอะปล่อยแบบ beat ที่มันแปลกๆหูอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนั้นก็จะแบบเฉพาะกลุ่มนิดนึงหรือว่าจะฟังยากนิด่นึงใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือแบบจะฟังง่ายมากโดยอันเนี้ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ติดตามแล้วก็เป็นคนแบบเหมือนประมาณว่านอกด้อมเหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าชอบไหมชอบส่วนตัวคือแบบว่าดีเลย สามารถฟังได้แบบไม่ว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยก็คือฟังได้ตลอดนะบนรถหรือว่าทำงานแล้วฟังเพลงเบาๆสบายๆ
เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่ะโดยส่วนตัวเป็นยังไงแล้วก็MV เป็นยังไงอ่ะเอ็มวง MV
เปิดมาก็คือเป็นแบบตึกที่มีแมวป่ะคะแบบเออหวานๆเหมือนมีคำว่า
อืม
friends อาจจะเกี่ยวกับ
เออ
friend zone หรือเปล่า
อ่า
ต่างๆเกี่ยวกับความรักที่แบบเป็น friend zone
อืม อ่ะก็คือเราสองคนอ่ะก็ไม่ได้มีแบบหาข้อมูลหรือว่าอะไรก่อนหน้านั้นเลย
เป็น real react เลยค่ะ
เรียวๆจริงๆก็คือพอเพลงปล่อยออกมาปุ๊บก็รีบทำคลิปทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
นะคะก็ถ้าแบบว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าข้อมูลไม่ครบอะไรเนี่ยก็แบบ
ก็ขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์คลิปกด
ขออภัยมาด้วย
Subscribe Channel ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ React อะไรเพิ่มเติมอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรืออยากติเตือนต่างๆคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อ่ะแล้วสุดท้ายนะก็ขอฝากช่องด้วยนะ MytownMind'sworld นะคะ ก็เราก็อัพคลิปเป็น reaction นะตอนนี้แล้วก็จะเป็นคลิปท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อนๆถ้าว่างๆก็กดเข้ามาดูได้นะก็
ขายของนิดนึง
บันเทิงอะไรเป็นคลิปบันเทิงทำอะไรเล่นไปช่วงนี้อะเนาะอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
내게 말해줘. Can we stay together? Can we stay together? You 내 맘을 네 곁에 forever, 네 곁에 forever. 세상에 반대로 run away. 내 손을 잡아 계속 run away. 숨이 차오르듯이 내 맘 가득 채울 수 있게, 그럴 수 있게. You give me.